Welcome back to Motor Mania CH สี่สิบเจ็ด Chinook รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นดั้งเดิมตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยกองทัพบกสหรัฐอเมริกาเฮลิคอปเตอร์ลำนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเชื่อถือได้และความสามารถในการบรรทุกของหนัก ในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นล่าสุดของ Chinook ยังคงแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของเทคโนโลยีการบินเพื่อการทหาร เฮลิคอปเตอร์ CH สี่สิบเจ็ด Chinook รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาการออกแบบพื้นฐานแบบโรเตอร์คู่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แยกออกจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป โดยใช้ใบพัดหลักสองชุดติดตั้งอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของตัวลำ ทำให้สามารถยกของหนักได้ในระดับที่เฮลิคอปเตอร์ใบพัดเดี่ยวไม่สามารถเทียบได้ การออกแบบแบบนี้ยังช่วยลดแรงบิดหมุน ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีโรเตอร์หาง และเพิ่มเสถียรภาพในการบิน ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ระบบขับเคลื่อนถูกปรับปรุงใหม่ด้วยเครื่องยนต์รุ่นล่าสุดของ Honeywell ที ห้าสิบห้า จี เอ เจ็ดหนึ่งสี่ ซี ที่ให้กำลังมากถึง หกพัน แรงม้า ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้ Chinook มีความสามารถในการบรรทุกของหนักเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่น F หรือรุ่น G ที่เคยใช้งานกันมาก่อนหน้านี้ ด้านความจุบรรทุก CH สี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่สามารถขนย้ายทหารได้สูงสุดถึง ห้าสิบห้า นาย หรือบรรทุกสัมภาระและยุทโธปกรณ์ได้มากกว่า สิบ ตันทั้งในภายในตัวลำและแบบห้อยใต้ท้องเฮลิคอปเตอร์ จุดเด่นอีกอย่างคือพื้นห้องโดยสารที่ออกแบบให้แข็งแรงเป็นพิเศษ รองรับการบรรทุกพาหนะทางทหารอย่าง เอช เอ็ม เอ็ม ดับเบิลยู วี หรือแม้กระทั่งปืนใหญ่เบา ไม่เพียงแต่พละกำลังจะโดดเด่นระบบอิเล็กทรอนิกส์และการควบคุมการบินก็ถูกพัฒนาออย่างก้าวกระโดด โดย CH สี่สิบเจ็ด รุ่น สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบการบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ Fly by Wire ทำให้การควบคุมแม่นยำมากขึ้นนักบินสามารถควบคุมการบินผ่านจอสัมผัส และมีระบบแสดงผล เอช ยู ดี ที่ช่วยให้การนำทางในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนปลอดภัยยิ่งขึ้น ในเรื่องของความปลอดภัยและการป้องกันตัว เฮลิคอปเตอร์ลำนี้มาพร้อมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบครบชุด เช่น แอน เอ เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด Common Missile Warning System ที่สามารถตรวจจับและเบี่ยงเบนจรวดยิงเข้ามาได้แบบเรียลไทม์ พร้อมทั้งระบบปล่อยเป้าลวง Chaff Flare ที่ทำงานอัตโนมัติ ในด้านความเร็ว CH สี่สิบเจ็ด Chinook รุ่นใหม่สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีปฏิบัติการไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับภารกิจหลากหลาย ทั้งลำเลียงยุทโธปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือแม้แต่สนับสนุนปฏิบัติการทางอากาศในพื้นที่ห่างไกล ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังเน้นเรื่องการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น โดยโครงสร้างและระบบภายในถูกออกแบบให้เข้าถึงได้สะดวก ชิ้นส่วนหลักสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาหยุดซ่อมและเพิ่มความพร้อมในการรบซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในสภาพแวดล้อมของสงครามสมัยใหม่ ในภารกิจทางทหาร CH-47 Chinook ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการขนย้าย แต่ยังเป็นทรัพยากรที่มีค่าของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ใช้ในภารกิจแทรกซึมการช่วยเหลือเชลยการลำเลียงกำลังทหารเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายในช่วงเวลาสั้นๆ การใช้เฮลิคอปเตอร์แบบโรเตอร์คู่ยังช่วยให้สามารถลงจอดในพื้นที่จำกัดได้ง่ายขึ้น เช่นลานเขาหุบเขาหรือพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีสนามบิน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการที่ CH-47 รุ่นใหม่ถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับได้ มีระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับโดรนลาดตระเวน หรือแม้กระทั่งสามารถควบคุมโดรนได้จากห้องนักบิน ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญในยุทธวิธีแบบผสมผสานของกองทัพสมัยใหม่ ในปี สองพันยี่สิบห้า หลายประเทศทั่วโลกยังคงเลือกใช้ไชนุกเป็นเครื่องบินลำเลียงหลักไม่ว่าจะเป็นอังกฤษแคนาดาออสเตรเลียญี่ปุ่นหรือแม้แต่ประเทศในตะวันออกกลาง โดยต่างก็ปรับแต่งไชนุกให้เหมาะกับลักษณะภารกิจเฉพาะของตนเอง เช่นการติดอาวุธป้องกันตนเอง การเพิ่มถังเชื้อเพลิงเสริม หรือการติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิต แม้ว่าเฮลิคอปเตอร์ CH-47 จะมีอายุมากกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว แต่การออกแบบพื้นฐานที่ล้ำหน้ามาตั้งแต่ต้น บวกกับการปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ทำให้มันยังคงมีความสำคัญในสมรภูมิปัจจุบัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นการรวมความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว สุดท้ายนี้สิ่งที่ทำให้ CH-47 Chinook รุ่น สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปคือ ความสามารถในการบรรทุกที่เหนือชั้น ความทนทานต่อสภาพแวดล้อมแบบสุดขั้ว และการตอบสนองต่อภารกิจที่หลากหลายทั้งในยามสงครามและยามภัยพิบัติ นี่คือเฮลิคอปเตอร์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลายทศวรรษ และยังพร้อมรับมือกับอนาคตอีกยาวไกล หากคุณต้องการเวอร์ชั่นแบบมีเสียงพากย์หรือปรับความยาวให้เหมาะกับคลิปวิดีโอเฉพาะช่วงเวลา เช่น ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีบอกได้นะครับ